สวัสดีครับกลับมาพบกับครูโตอีกแล้วนะครับในรายวิชาพละศึกษานะครับ เป็น episode ที่ 18 แล้วนะครับ episode ที่ 18 แล้วนะครับวิชาพละศึกษาระดับชั้นป .1 ป .2 โรงเรียนประชาอุทิศ เหมือนเดิมครับเราไปอบอุ่นร่างกายก่อนสัก10 นาทีไปทำเองเลยครับ
どんな辛さも超えるのさ。
หลังจากที่เราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วนะครับจริงแล้วเราต้องทบทวนใช่ไหมทักษะเดิมครับก่อนจะทบทวนนะครับก่อนจะทบทวนเรามาคุยเรื่องข้อที่ต้องมีข้อเสนอแนะนิดหน่อยนะครับสิ่งที่นักเรียนปฏิบัติมาแล้วถ่ายรูปถ่ายคลิปให้คุณดูนะครับสิ่งแรกที่นักเรียนต้องแก้ไขนะครับบางคนต้องแก้ไขก็คือเรื่องการกำหมัดนะครับการกำหมัดผมขยับไปใกล้ การกำหมัดนะครับหรือภาษามวยเรียกปั้นหมัดนะครับเวลาปั้นหมัดนะครับนักเรียนจะต้องกำนิ้วตั้งแต่ข้อนิ้วแรกนะครับข้อนิ้วแรกข้อแรกข้างบนเนี่ยนะครับลงมานะครับกำมา4นิ้วก่อนแล้วนิ้วโป้งพาดทับผ่าน พาดทับผ่านไปอย่างนี้นะครับบางคนที่ผู้เห็นในรูปภาพนะครับที่ในคลิปที่ส่งมาบางคนยังกำนิ้วโป้งตัวเองอยู่เลยนะครับกำนิ้วโป้งตัวเองอยู่เลยถ้าเป็นทาง ภาษาสากลเนี่ยภาษาสากลเขาบอกว่าการกำนิ้วโป้งตัวเองเนี้ยแปลว่าขอความช่วยเหลือนะครับในกรณีที่ไม่สามารถพูดได้ นี่เกร็ดความรู้นะเวลาเรียนโดนใครลักพาตัวใครจับหรือใครทำร้ายร่างกายเนี่ยแล้วการขอความช่วยเหลือคนอื่นแล้วพูดไม่ได้เนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ นี้นะปึ๊บปึ๊บนี่เป็นภาษาสากลนะครับคนที่รู้เรื่องเขาก็จะให้ความช่วยเหลือจะแจ้งตำรวจหรือจะมาช่วยเราครับแต่ถ้าในการต่อสู้ในการต่อสู้เนี่ยกำหมัดหรือปั้นหมัดเนี่ยก็ต้องกำนิ้วโป้งทับผ่าน เพื่อที่จะได้ถ้าเรากำนิ้วโป้งเนี่ยชกไปบางทีนิ้วโป้งอาจจะหักได้นะครับโป้งอาจจะหักได้เพราะฉะนั้นกำนี้กำแบบในการ์ตูนไม่ต้องนะครับหมัดเกาลัดอะไรเนี่ยเกาลัดเหล็กเนี่ยในการ์ตูนไม่ต้องพูดถึงครับเราไม่ได้ฝึกขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็กำปกติกำหมัดนะครับคราวนี้สันหมัดนะครับแนวสันหมัดนะครับจะต้องเป็นเส้นตรงสอนไปแล้วจำได้ไหมครับต้องปรับบางคนยังจำหมัดอย่างนี้อยู่เลยนะครับก็ต้องปรับแก้นะครับจุดที่หนึ่งนะครับที่ต้องแก้คือเรื่องการกำหมัดนะครับการกำหมัดหรือปั้นหมัด จุดที่สองที่ต้องแก้คือเรื่องการจดมวย นะครับจดมวยนะครับหลายคนปฏิบัติทักษะที่ครูสอนไปว่าจะเป็นหมัดเท้าศอกเนี่ยนะครับ จดมวยไม่ถูกตั้งการไม่ถูกนะครับยังยืนท่านี้อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าพยายามยืนให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับยืนเป็นสามเหลี่ยมฝึกง่ายๆก็คือยืนส้นเท้าชิดกันก่อนนะครับส้นเท้าชิดกันก่อนครับแล้วก็บิดปลายเท้าไปข้างหลังนะครับปลายเท้าให้มีขนาดนะแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นแล้วก็บิดส้นเท้ากลับไปครับนี่ยืนนะครับยืนจดมวยขวา นี่ยืนอย่างนี้ทำให้เป็นสามเหลี่ยมแต่มันต้องเป็นสามเหลี่ยม เพราะถ้านักเรียนยืนตรงๆอย่างนี้นะครับ ด้านข้างถ้าแยกขาโอเคแยกขาอย่างเงี้ยด้านข้างอาจจะทรงตัวอยู่ได้ไม่ล้มแต่ถ้าเกิดโดนผลักนะครับโดนผลักมันจะล้มไปข้างหลังนะครับแต่ถ้ายืนขาไปข้างหลังมากเกินนะครับขาหลังมากเกินโดยที่มันบังกันเป็นเส้นตรงแนวเดียวกันอย่างเงี้ย เราอาจจะต้านได้มีแรงต้านโดนผลักไม่ล้มแต่ด้านซ้ายข้างซ้ายขวาก็เอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นต้องยืนเป็นสามเหลี่ยม ครับเลือกข้างหน้าข้างหลังทรงตัวได้ไปขวาไปซ้ายทรงตัวอยู่ได้เพราะฉะนั้นมันยืนเป็นสามเหลี่ยมจดมวยขวาก็ขวาไว้หลังใครถนัดซ้ายถนัดซ้ายก็จดมวยซ้ายซ้ายไว้หลัง ครับยืนให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับนี่เป็นสามเหลี่ยมบอกไปแล้วนะบอกแล้วนะครับนี่จุดที่2ที่ต้องปรับปรุงแก้ไขส่วนเรื่องอื่นนั้น เรื่องการออกทักษะเนี่ยครูก็ยังไม่ค่อยเป็นห่วงอะไรจุดที่3เรื่องของการ ตั้งการ์ดนะครับการตั้งการ์ด นะครับปัดคือมันจะบอกปัดไว้สำหรับปัดป้องอะนะครับไว้ป้องกันไว้ปัดเนี่ยนะครับพยายามจดมวยสูงไว้ก่อนนะครับพยายามตั้งการ์ดสูงไว้ก่อน อย่า มาไว้อย่างนี้นะครับให้ติดนิสัยไว้คุณบอกว่าหัดใหม่ๆให้เอาแตะแก้มไว้ก่อนแบบนี้ชูสูงไว้สูงไว้ก่อนนะครับมาป้องกันหน้าเราไว้สำคัญกว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับโดนโจมตีที่ใบหน้านี่ เจ็บอะเจ็บแล้วร่วงได้เลยโดนปลายคางน็อกนะครับโดนเบ้าตาปูดบวมเงี้ยคิ้วแตกเงี้ยจมูกบี้โดนต่อยจมูกหายใจไม่ออกคัดจมูกมีเลือดกำเดาไหลหายใจลำบากก็สู้ลำบากอีกนะครับเพราะฉะนั้นพยายามปิดให้ได้นะครับปิดบ้องหน้าเราไว้ได้จดมวยใหม่ๆจดมวยสูงไว้ก่อนนะครับแบบสูงไว้ก่อนนะครับอย่าเอาลงมาล่างๆอย่างนี้ไม่เอานะครับ3นะ1ปั้นหมัด2จดมวย3ตั้งการ์ดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเรื่องทักษะการออกหมัดนี้เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปโอเคนะครับ เมื่อเราทำ3ทักษะนี้คือจดอะไรปั้นหมัดจดมวยและตั้งการ์ดได้ถูกต้องแล้วไปทบทวนครับแต่ละทักษะครับทักษะที่1นะครับทักษะ การออกหมัดนะครับตีหมัดตีหมัดตรงงัดตวัดเสย4หมัดครับไปครับ ตรงงัดตวัดเสย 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 ตีตัดงัดสับกลับถู ตีตัดงัดสับกลับถู ตีตัด
三つの力
งัด สับ
を
กลับถู
一つに合わせ、
ตี ตัดงัดสับ
さあ
กลับ
燃えろ魂の兄弟。
ถู ตรง กวาด ตัด เฉียง กวาด ชุดเรียกสนาม ตรง กวาด ตัด เฉียง กวาด ชุดเรียกสนาม ตรง วาง ตัด เฉียง วาง เทศนา ตรง วาง ตัด เฉียง วาง เทศนา ตรง ปึ๊บถีบข้างทำข้างก่อนถีบหลัง จากที่นักเรียนได้ทบทวนทักษะไปแล้วนะครับการออกหมัด การใช้ศอกการเตะและการถีบไปแล้ววันนี้ทักษะที่5นะครับทักษะการใช้เข่านะครับการใช้เข่าการตีเข่านั่นเองนะครับทักษะการตีเข่านะครับมาดูทักษะแรกกันนะครับก็คือเราจะใช้บริเวณทำมุมของหัวเข่าเนี่ยให้เป็นมุมแหลมๆนะให้เป็นมุมแหลมๆนะครับไม่ใช่เอาเข่าอย่างเงี้ยก็มุมแหลมๆนะครับมุมงอเข่ามาจดมวยก่อนจดมวย กูจดมวยขวา ใครถนัดซ้ายก็จดมวยซ้ายซ้ายก็ได้นะครับจดมวยขวาครับจดมวยขวาเข่าแรกที่เราจะเรียนคือเข่าตรงเข่าตรงก็คือเข่าเป็นตรงนะครับถ้าต่ำหน่อยก็เป็นอะไรนะแทงเข่าที่ กระจับนะครับถึงมันผิดกติกาแหละเวลาแข่งแต่ว่ามันใช้การป้องกันตัวได้ดีด้วยนะครับจดมวยเข่าแรกเข่าตรงนะครับครูใช้เข่าหลังนะใช้ขาหลังนะครับขาหลังวิ่งขาหน้าก็ได้นะครับแต่ขาหน้ามันไม่แรงไงครูใช้ขาหลังนะครับก็แทงเข่าขึ้นมานะครับทำเข่าเป็นมุมนะครับแทงขึ้นมาตรงครับตรงตรงตรงการจะตรงนะอย่างนี้ไม่เอาหลายคนทำอย่างเงี้ยเวลาเต้นแอโรบิกอะ ไม่เอาไม่เอานะครับจดมวยไว้เดี๋ยวโดนต่อยเดี๋ยวโดนศอกนะครับเพราะเข่าเป็นอาวุธสั้นนะครับอาวุธสั้นก็อยู่ใกล้เดี๋ยวโดนศอกได้ครับเพราะฉะนั้นจดมวยไว้ บางคนละค้ำแทงบางคู่สู้ไว้แทงมานะครับบางคู่สู้ไว้แทงหรือ จับถ้ามันไม่มีเสื้อไงจิกผมมาเลยตีเข่าหรือกระชากคอเสื้อดึงตีเข่าหรือโน้มคอตีเข่าได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ตอนนี้ เราไม่มีให้จับไงเราแทงลมเพราะฉะนั้นแทงลมก็ให้จดมวยไว้ก่อนนะครับกั้นการไว้ก่อนตีเข่า ดูด้านข้างดูเอวครูอย่างนี้ไม่เอาตีเข่าทิ้งตูดไม่เอา เนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่มีแรงมันต้องแอนตัวไปแทงเข่าปึ๊บ แทงเข่าไปกูทำแรงไม่ได้เลยหลังพังนะครับหลังเจ็บ ครับค้ำบังไว้แทงนี้ก็ได้นะครับบังให้คู่สู้ออกอาวุธสวนมานะครับดูลักษณะมุมของเข่านะครับแหลม แหลมนะครับแหลมแทงขึ้นไปตรงๆอันนี้เรียกว่าเข่าตรงแทงเข่าขวา แทงเข่าซ้าย ขวา อ้อลืมบอกอย่างหนึ่งคางเนี่ยเปิดด้วยนะครับแทงเข่าอย่างนี้ไม่เอา เปิดแต่คางอย่างนี้เอาครับพยายามเก็บคางไว้ นะครับ นะครับเก็บคางไว้เดี๋ยวโดนสวนเดี๋ยวโดนสวนโอเคครับอย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยเข่าที่หนึ่งครับเข่าตรง ไปเข่าที่สองครับเข่าเฉียงเข่าเฉียงนะครับเข่าเฉียงก็คือแทงเข่า อ้อมนะครับไม่ใช่อ้อมแบบคู่สู้ยืนตรงๆไหมแทงเข่าตรงมัน เราต้องการให้มันอ้อมบล็อกอ้อมขาที่ยกมากันนะครับ เฉียงขึ้นมานะครับถ้ามันอยู่ใกล้และก่อนคู่สู้อยู่ครับก็เป็นเขาเรียกเหน็บนะครับเหน็บเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าเกิดลักษณะไกลๆก็แทงเฉียงมาเลยนะครับเฉียงนี่แน่นี่แน่ปึ๊บนี่แน่นี่แน่เฉียงครับเฉียงขึ้นมานะครับ เฉียงขึ้นมานะครับแทงเข่าเฉียงแทงเข่าเฉียง นะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้ระยะไกลระยะใกล้ๆนะครับเพราะว่าระยะไกลก็ใช้เข่าตรงเป็นการโยนเข่าเข้าไป โยนเข่าก็คือแบบส่งตัวไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเข่าเฉียงก็จะอยู่ที่นะครับอยู่ใกล้ๆคู่สู้คู่สู้ตั้งตรงไว้กอดโน้มคอ ตีเข้าชายโครงเนี้ยก็ได้นะครับเหน็บเข้าเรียกนะ เหน็บเข้าต้นขาได้เจาะยางก็ได้นะครับแทงเข่าเฉียง เฉียงเฉียงพอเฉียงเฉียงพอครับแทงเข่าเฉียง ครับนี่คือทักษะที่สองครับเข่าเฉียง เข่าที่สามเข่าสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่าเข่าเขาเรียกอะไรนะเข่าลอย นะครับเข่าลอยเมื่อกี้ตอนแรกผมบอกว่ามีเข่าโยนมีโยนเข่าไปใช่ไหมโยนเข่าก็คือโยนเข้าไปเนี่ยให้มันไกลขึ้นคราวนี้เข่าลอยจะเป็นจากการที่วิ่งเข้าไปกระโดดกระแทกเข่าใส่หน้าคู่สู้และหรือยอดอกของคู่สู้นะครับปฏิบัตินะครับอย่างครูจบมวยขวาเนี่ยถ้าครูจะแทงเข่าลอยเนี่ยครับแทงเข่าลอยก็ต้องสับขาโดดสับขาไง โดดสับขานะครับก็อาจจะต้องเป็นการโยนขาขวาขึ้นมาแล้วก็ เข่าซ้ายจากความสูงนะครับนี่เข่าลอยซ้าย นี่เข่าลอยซ้ายเข่าลอยซ้าย นะครับถ้าเข่าลอยขวากูจบมวยขวาอยู่กูต้องสับกาด นะครับสับกาดหรือก้าวไปหน้านะครับก้าวไปหน้าแล้วโดดซ้ายก่อนซ้ายขึ้นแล้วขวา นี่เข่าลอยจริงมันจะแรงกว่านี้นะมันต้องโดดให้ลอยสูงนี้เป้าหมายคือยอดอกหรือหน้าคู่สู้ปลายคางก็ได้นะครับเอาดูด้านข้างนะครับผมแทงเข่า เข่าซ้าย
地球を救え、勇気と知恵で未来を救え。
ไม่ขึ้นนะเราไม่ได้หนักตูดครับไปเข่าขวากูก็ก้าวแล้วก็ นะครับ นี่คือเข่าลอยครับได้ที่บ้าง ต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกที่5ฝึกเรื่องเข่านะครับเราก็ต้องแทงเข่าแหละถูกแล้วเมื่อกี้กี่เข่านะเข่าตรงเข่าเฉียงแล้วก็เข่าลอย3เข่าจดมวยครับ จดมวยแทงเข่าตรงก่อนตรง เฉียง ลอยลอยต้องก้าวแล้วเพราะเราเมื่อกี้เราขวาไปแล้วซ้ายแล้วต้องการขวาทีก็ต้องก้าวขวา โดดเข่าซ้ายสับขวา นี่เอาใหม่อยู่ใกล้ไปมองไม่เห็นไหม ดูทีนึง มาตรง เฉียง ก้าวเข่าลอยนี่ นี่ดูด้านข้างดูด้านข้างโอ้ยโดดไม่ขึ้น มา ตรงนะ เฉียงเข่าลอยเฮ้ย
未来を救え過ちから
แบบฝึกที่5ครับ ใช้เข่า เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับ5ทักษะในกีฬามวยไทยนะครับก็คือ การออกหมัดการใช้ศอกการเตะการถีบแล้วก็การตีเข่านะครับก็จะเป็น5ทักษะที่ ยังมีอีกนะมีเรื่องการสอดมือมีการกอดมีการเหวี่ยงมีอะไรอีกนะครับแต่ว่ามันเป็นทักษะที่ไม่ค่อยได้ใช้ ในปกติเขาเรียกในปกติทั่วไปนะครับจะใช้ในการแข่งขันซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับเราเอาหลักๆเนี่ยที่จำเป็นต้องฝึกนี้นะครับ5อย่างนี้นอกจากนี้ก่อนหน้านี้ก็มีทบทวนในเรื่องทักษะการปั้นหมัดการจดมวยการตั้งการ์ดนะครับก็รวมแล้ว8ทักษะนะมวยไทยเราเรียนไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับ โอเคเราก็ขอให้เรียนได้ฝึกไว้นะครับฝึกทุกวันทุกวันใหม่ๆมันก็อาจจะดูไม่แข็งแรงไม่เข้มแข็งครับบางคนตีศอกคนตีศอกยัง ยังไม่รู้อะไรอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำเวลาออกเวลาฝึกแบบฝึกใหญ่นะครับต้องสมมุติครับสมมุติว่ามีคู่ต่อสู้อยู่จินตนาการ สมมุติมีคู่ต่อสู้อยู่คู่ต่อสู้อยู่นี่นะเพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้นี่นักเรียนจะนึกภาพหัวนี่หัวนี่ตัวใช่ไหมครับนักเรียนนึกออกว่านักเรียนจะต้องชกไปที่หน้านะครับชกไปที่หน้าใช่ไหมครับรู้ว่าสมมติคู่ต่อสู้อยู่ใกล้นี่อยู่ใกล้นักเรียนจะนึกออกว่านี่ฟันศอกนี่ฟันตัดศอกตัดไปที่ปลายคางตีลงมาส่งคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้าต้องสมมุติครับแม้นักเรียนจะมั่วซั่วหมดเลย ตีไปทางนู้นบ้างบางคนส่งคลิปมาเนี่ยจดมวยหาครูข้างหน้าเงี้ยแต่ตีศอกตรงนี้นี่ไงตี <laughs> มันก็ไปทั่วหมดเลยนะครับเหมือนกันเตะเหมือนกันที่เราสอนไปถีบอะถีบกลับหลังอะถีบกลับหลังอะบางคนจดมวยหาครูแต่ว่าถีบไปข้างหลังพอขึ้นชื่อกลับหลังถีบไปซึ่งเป้าหมายจริงคือถีบไปข้างหน้าแหละใช่ไหม ใช่ไหมครับเพราะคู่ต่อสู้อยู่หน้าต้องถีบข้างหน้าเพียงแต่ว่ากลับหลังถีบ ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับถีบข้างเหมือนกันคู่ต่อสู้ไม่ได้อยู่ข้างนะคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้าจดมวยอยู่กับเราจ้องหน้าเราอยู่แต่เราถีบหันข้างถีบแต่คู่ต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนฝึกจะให้ได้ผลนักเรียนจะต้องมีจินตนาการมีเป้าอยู่หน้าเห็นบางคน มีผู้ปกครองถือล่อเป้าไว้ด้วยมีเป้ามวยเป้าเต้าหู้นะครับเป้าเต้าหู้เป้าสี่เหลี่ยมมีเป้าเต้าหู้ล่อให้บางคนไม่มีเป้าเต้าหู้เอาหมอนมาล่อให้ ขอบคุณมากขอบคุณท่านผู้ปกครองมากครับขอบคุณพ่อคุณแม่มากครับนั่นแหละวิธีการที่ถูกต้องเลยนั่นคือสาเหตุทำไมนักมวยต้องล่อเป้าต้องมีกระสอบทรายต้องมีเป้าเพราะว่าจะได้รู้ว่าต้องเตะทางไหนต้องต่อยทางไหนเพราะฉะนั้นต่อยลมเตะลมบางทีไม่มีจินตนาการบางทีนึกภาพไม่ออกคู่ต่อสู้อยู่นะก็ออกมั่วหมดเลยเป้าหมายไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมีการล่อครับล่อเป้าเตะกระสอบล่อกระสอบนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีใครมาล่อเราเราต้องจินตนาการเอาเองนะครับนักเรียนต้องจินตนาการเองสมมติตัวเองเหมือนเล่นคนเดียวอ่ะเฮ้ยคู่ต่อสู้อยู่เนี่ย ชกกันลงชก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 สมมติว่าคู่ต่อสู้อยู่แล้วก็สวนไปได้โอเคไหมครับ ถ้าสมมติว่าคุณพ่อแม่ไม่มีเป้าล่อไม่มีหมอนมาใช้ทำใช้มือก็ได้เนี่ยมือ ต่อยต่อยต่อยเตะเตะตีเข่าตีเข่าใช้มือมาบังให้ได้นะครับนี่คือคนที่เอาเป็นคู่ล่อนะครับคู่ใช้มือช่วยได้นะครับแต่จะเจ็บหน่อยแค่นั้นเองโอเคไหมครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ episode นี้ก็ขอให้นักเรียนฝึกออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ ก็ อย่าลืมคาดแมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้งล้างมือบ่อยๆนะครับโอเคนะครับวันนี้ครูขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
この命君のもの。